ล่ะ
นั่นน่ะสิใช่
ไม่รู้ว่ามันจำหน้าฉันได้หรือเปล่านะแม่
แม่เป็นศัตรูหรือเปล่า
ดูไหวปะเนี่ย
ทำยังไงดีล่ะทีเนี้ยออกไปดูก็ไม่ได้
มีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่าช่วยหน่อยแล้ว
นางมาลี
อะไรแม่
มึงไปดูเลย ดูที่รูแม่น่ะ
เฮ้ยนั้นกูดูด้วย
เฮ้ย
รู้เลยรู้ไหนอะ
ไม่รู้ไง
อะไรนะแม่แกพูดอะไรนะ
ดูที่รูแม่น่ะ
ได้เดี๋ยวฉันดูให้
มึงเดินเข้ามาทำไม
เอาก็แกบอกว่าดูรู้แม่
ดูรูสังกะสีที่กูเคยเจาะไว้
นะอ๋อเอาโถก็พูดให้มันจบสิแล้วรู้สังกะสีก็บอกรู้แม่รู้แม่ฉันจะไม่เข้าใจเลยเนาะ
โอ้ย มีคนอยู่ไหมเนี่ยดู
มึงนี่มันเข้าใจยากมึงดูเร็วๆเข้า
นี่ใช่ไหม
เออ
มีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่า มีทางตามมาไหมเนี่ย
จะได้เรื่องไหมเนี่ย
โอ้ย
โอ้โหแม่
อะไร
แกนี่ก็ไม่ค่อยทำความสะอาดเลยว่ะ
ทำไม
ให้เคอะไปหมดเลยเนี่ย
อะไรของมึง
รู้เนี่ยรู้สังกะสีเนี่ย น้ำมันหยอดบ้างเหรอ
เลยจะหมดตัวแล้ว
เป็นไงบ้างวะ
แม่ แม่
อะไร
แม่
มึงตะโกนทำไม
ไม่เห็นเลยวะ ไม่รู้ใครมันขวางรูก็ไม่รู้
มันจะไปยากอะไรแล้วมึงก็ย้ายรูสิ
เจาะรูใหม่
เจาะรูใหม่เหรอ
ย้ายรู
แม่
อะไรของมึงอะไร
เห็นแล้วแม่เห็นแล้ว
เห็นอะไร
อุ้ยรูปร่างแม่สูงสูงต่ำต่ำดำดำเตี้ยเตี้ยแม่
มึงนี่พูดกับมึงแล้วมันงงจริงๆเลยมันรูปร่างยังไงมันเป็นใครมันมีอาวุธไหม
เดี๋ยวดูให้อีกทีนึง
โอ้ ยไม่ไหวแล้ว
โอ้โหแม่ดูท่าทางแล้วเขาจะเป็นคนดีนะแม่นะ
แน่ใจเหรอ
ให้เขาเข้ามาไหม
มึงออกไปดูก่อน
เอายังไงดี
มึงออกไปดูก่อน
เป็นคุณ
เออ
ถ้าเกิดเขาเป็นคนไม่ดี
นี่ลองออกไปดูก่อนแล้วกันถ้าอาวุธไม่มีก็ลองออกไปดูก่อน
แม่จะไว้ใจได้ไหมอ่ะแกก็ต้องระวังหลังให้ข้าด้วยนะ
เออมึงไม่ต้องกลัว
ถ้าเกิดเปิดประตูไปแล้วแทงสวนเข้ามาจะทำไงไอ้ก็แทงแล้วก็แล้วแล้วแทงคาตุงแล้วฉันจะทำยังไงล่ะแม่เอ้ย
มึงก็ร้องสู้กับมันสิ
ลองสู้
ไปออกไปดู
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
แทงคาตุงแทงไงวะ
อย่าว่าครูมวยไงมึงอะ ไป
ประตูสังกะสี
โอ้ย
แกก็โอ้โหไม่ได้รู้เรื่องเลยมันนอก
ตายซะมั้งชีวิต ไม่มีใครเปิดเอ้า หนูช่วยลุงด้วย โอ้ย มี เฮ้ย เฮ้ย เป็นไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
หล่อ อุ้ยคนพ่อคนแม่หล่อ
คุณหนูค่อยชมเนี่ยช่วยลุงก่อน
โอ้ย คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรใช่
เห็น นางสลบจะลักหลับเลย
เฮ้ย
โอ้โห
สงสาร
ชีวิต
เล่นอะไรดูด้วยเมียมึงนั่งอยู่นี่นะ
อีหนูตื่นทำไมลูกเอ้ย
แกนี่จริงๆเลยหาเรื่องข้ามีงานเล่นเนี่ย
โธ่กำลัง ลูกเจ็บลูกเจ็บลูกเจ็บ
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นคนดีหรือคนร้ายเนี่ย
คนดีสิคนร้ายที่ไหนลูก
พกอาวุธมาเปล่า
คนร้ายไล่ฆ่าลุงมา
จริงปะเนี่ย
ไม่มีอาวุธมีแต่เลือดจะเต็มเลยแผลไปพาเขามาก่อน
มีแต่เลือดเนี่ยโอ้ เข้าไป
ขอโทษขอโทษขอลงฟังตัวหน่อยเร็ว
ขอบใจมากนะลูกสีไพร
ว่าไม่มีที่อยู่ก็อยู่แค่ที่นี่ก่อนนะจ๊ะ
ไม่ได้สีไพรนะจ๊ะเนี่ย
ขอบใจมากขอบใจ
ครับลุงแม่เข้ามาแล้ว
ลูกปวดมาด้วยเจ็บไม่
คนเนี้
นาต
รู้ตัว
ยเหรอ
ยา ว่ายังไง เออเอยไม่นาตยาชาเออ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 เอยมาเห หน้าบัดสีชาเออเออเอย
เพราะฉันเบื่อเอยผัวแก่ชา
โอ้โห ย
เกลียดมาก
เพราะมันแย่สิ่งดีชาเอย
แหม
เกี่ยวอะไรกับมันเนี่ย
พ่อแม่งเลยอีเวน
หายปลาเป็นลูกดอกเลย
มึงสนุกอะไรกับเขาเนี่ยฮะ
อีกนิดเดียวเฉียดเลยนะน่ะประตูน้ำเนี่ย
มีประตู
มีประตูน้ำด้วยไง
มึงเนี่ยสรรหาคำจะพูด มึงเกี่ยวอะไรกับเขา
ไป
เดี๋ยว เอาแม่หนูนี่ไปเก็บก่อนนะ
มึงไปโน่น
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ไปยืนรออยู่กับอีพวกโน้นหน่อยไป
นาตยา
นี่
นี่คิดว่าพี่ตายแล้วเหรอมาหาผัวใหม่เนี่ยฮะ
โอ้ยให้มาตายจริงๆก็แล้วกัน
เข้าใจผิด
โอ้ดูเขาพูดดูเขาพูดหน้าแตกมึงไม่เนี่ยฮะ
ไม่เชื่ออะไรของมึงเนี่ย
เดี๋ยวพ่อมึงล้อเล่นน่ะถึงไม่ดูหน้าดูหลังเลย
เอา
พ่อหนุ่มคนนี้น่ะเขาเป็นคนช่วยเหลือฉันเอาไว้เองและนี่ก็บ้านของเขาด้วย
ฮะเป็นคนช่วยเหลือไว้เขา
เขาไม่ใช่ผัวเขาแต่เขาเป็นผัวฉันนะ
ฮะ
โอ๊ย
แม่
กูล้อเล่น เออ กูขอโทษ ลูกแม่ขอโทษ ดีมากแม่
เดี๋ยวจ้ะ แม่มาลี ขอโทษด้วยนะจ๊ะคือคนนี้น่ะผัวฉันเอง